อ้าว สวัสดีครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ เหมือนเคยครับ ตอนนี้จะสี่โมงแล้ว <laughs> เพิ่งส่งผู้โดยสารเสร็จเมื่อสักครู่นี้ก็เลยจะกลับแล้วนะครับ ตามปกติเลยครับ ทุกๆวันอาทิตย์ ผมจะกลับเร็ว เลิกงานเร็วหน่อยครับ เนื่องจากมีถนนคนเดิน ท่าแพไม่ไหวครับ กับถนนคนเดินท่าแพที่แบบว่าทำให้รถติดหนักมาก <coughs> ผมก็เลยต้องขอตัวกลับนะครับ ไม่ไหว เวลามันมีปัญหาลูกค้าอยู่ฝั่งนี้ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเราต้องอ้อมแล้วก็รถติดหนัก ก็เลยกลับนะครับ วันนี้ก็ทำยอดได้ดี แล้วก็ อ่า แก๊ปก็กลับมาสู่หมวดปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้รับงานนะครับ อันนี้ผมเรียกวิธีการว่า อ่า ค้นหาสถานบริการที่เราต้องการไปครับ ตอนนี้ผมจะกลับบ้านแล้ว ผมก็เลยเปิดเดินทางกลับ เผื่อได้งานที่แบบว่าวิ่งเส้นทางเนี้ย วิ่งเส้นทางที่เราจะไปอย่างเงี้ยครับ เผื่อจะได้งานบ้าง ก่อนจะกลับไปถึงบ้านอย่างเงี้ย เป็นระหว่างทางรับผู้โดยสารระหว่างทางร่วมทางกับเรา <laughs> เหมือนเราจะไปเชียงรายอย่างเงี้ย กดปักหมุดไปเชียงรายเงี้ย เผื่อมีระหว่างทางรับแล้วก็แวะส่ง รับแล้วแวะส่งเงี้ยครับ ทั้งสองแอปเลย ทั้งเนี่ยครับ เห็นไหม ระหว่างทางจริงๆครับ แต่ผมจะต้องกลับไปรับ วนกลับไปรับแล้วตีไปส่งอีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่เอาครับ มันอยู่นอกรัศมี ผมก็ปฏิเสธไป อะไรอ่ะ เออ ก็นะ <laughs> โดนบีบแกทั้งนั้นที่มีสัญลักษณ์บอกว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ คุณจะบีบแกยังไงผมก็ไม่ไปนะ บางทีเดี๋ยวมาเสียห้าร้อย เสียเวลาสัก สามสี่ห้า นาที กับเสียห้าร้อยบาทค่าปรับส่งถึงบ้าน อันนี้ผมก็ไม่เอาด้วยครับ บีบก็เรื่องของคุณครับ ผมไม่ผิด เราไม่ใช่ว่าทำงานเพื่อมาจ่ายค่าปรับนะครับ วันนี้ก็ได้ยอดดีอยู่ครับ วันนี้โบะผมทำไปได้ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้ยอดที่ยังไม่หักค่าคอมนะครับ เรากดเข้ามาดูก่อนครับ วันนี้ค่าคอมหักไปแล้วเหลือ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ วันนี้ไม่ได้เงียบนะครับ วันนี้แล้วก็ของแก๊ปเปิดประเดิมวันนี้ก็ได้มา สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท ซึ่งสองแอปนี้รวมกันก็น่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็มีงานเหมาไป Elephant Cafe ครับ ผมก็เลยไปนู่นดีกว่า ไปวิ่งงานนู้นไปแล้วก็รอรับกลับลงมาครับ ก็ได้มานิดหน่อย <laughs> ตามสไตล์ของผมครับ ผมอ่ะจะเรียกราคาเผื่อไว้ให้กับคนข้างหลังเลยครับ ผมเรียกราคาสูงหน่อย ถ้าผู้โดยสารยอมรับได้ผมก็ไป เพราะมันชันนะครับ Elephant Farm Cafe ที่แบบว่าเป็นช้างด้วย เป็นคาเฟ่อยู่ในตัวด้วยครับ อ่า นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวเกาหลีอะครับ ชอบไปกันเยอะมากตอนนี้ น่าจะดังในส่วนในส่วนนี้ครับ ก็คือขึ้นเขาชันมาก แม้ว่าระยะทางที่เราไปอ่ะมันจะไต่ค่อยๆขึ้นใช่ไหมไปถึงสะเมิงครับ แต่หลังจากก่อนจะขึ้นถึง Elephant Cafe ครับ โอ้ชันมากๆเลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอัตราการเร่งของเราต้องหนักขึ้นเป็น สองสาม เท่าเลยครับ กว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนได้ และมันอันตรายด้วยครับ ความเสี่ยงสูง ผมก็เรียกไปสูง เผื่อคนข้างหลังที่แบบว่าเขาไม่ไปกับเรา คนข้างหลังมาเรียกต่ำกว่าเราสักสี่สองสามร้อยเงี้ยเขาไปอ่ะ เพราะเราเราเราเห็นว่าเราไม่ไปเราก็มีงานเรื่อยๆอยู่แถวในเมือง เราไม่ได้ซีเรียสในส่วนนั้น ถ้าเขายอมรับราคาได้เราเขาไปเราก็โอเค เราก็ไปส่งไปรับไปส่งได้อย่างเงี้ยครับ เราก็ผมจะเรียกราคาให้ที่สูงเพื่อจะให้คนอื่นได้ราคาที่ดีกว่า ได้ราคาที่สูงขึ้นแบบดีลปุ๊บได้ไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วผมไม่ได้เสียดายเลยครับ เวลาถ้าผมดีลราคาไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะผมพึงพอใจในราคานี้ ถ้าผู้โดยสารโอเคไปได้เราไป แต่ถ้าผู้โดยสารไม่ไปก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ไปรับไกล ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ ผมอยากให้วิ่งไปถึงมอแม่โจ้เลย อยากให้ไปเส้นนี้ไม่ให้ออกไปนอก ผมก็ปฏิเสธได้อย่างเงี้ยครับ เป็นการวิธีการบอกว่า อ่า ปักหมุด location ที่เราต้องการไป ระหว่างทางเราก็สามารถรับรับผู้โดยสารได้อย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ สองแอปนี้มันโอเค ส่วน indriver เมื่อก่อนก็มีครับ แต่ตั้งแต่เขาเข้าร่วมกับกรมขนส่ง จดทะเบียนกับกรมขนส่ง เป็นแอปถูกกฎหมาย แล้วก็ตัวนั้นก็หายไปไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ indriver ส่วนมากผมก็จะวิ่งสองตัวนี้แหละ วันนี้ก็ happy หน่อย ได้มาแบบ อ่า ได้มาแบบทะลุเป้า เมื่อวานก็ทะลุเป้านะ ก็เลยกลับแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งครับ นะครับ ใครอยากสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ จุดแดงๆที่แบบว่าเนี้ยครับ ก็ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าผมอัดวิดีโอได้ผมก็จะอัดให้นะครับ ส่วนคะแนนก่อนปิดรอบบินนี้ อาทิตย์นี้ผมก็ทำของโบไปได้อยู่หนึ่งพันอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับ เรียบร้อยสำหรับอาทิตย์นี้ ส่วนวันพรุ่งนี้เขาอ่าทาง Bolt ก็จะโอนให้ผมวันที่ สิบสอง นะครับ ทั้งหมด สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดหก ช่วงนี้ Bolt เปลี่ยนระบบโอนเร็วดีมากเลยครับ น่าจะเข้าสู่ น่าจะเชื่อมระบบกับซิตี้เรียบร้อย หรือว่าเชื่อมต่อกับระบบธนาคารเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนยี่สิบเงินเข้าแล้วครับ ไม่ถึงตีหนึ่งเงินเข้าแล้วเงี้ยครับ โอเคมากเลยตื่นเช้ามา อ้าว มีเงิน สองพัน เข้าแล้วอย่างเงี้ย มันโอเคเลย เพราะมันไม่ต้องได้มาทำอะไรแล้วไง Bolt อะครับ ก็คือให้เชื่อมให้ให้ระบบเชื่อมกับธนาคารเลย บอกว่าส่งยอดให้ธนาคาร ธนาคารทำการโอนได้เลยอย่างเงี้ยครับ มันโอเคมากเลยที่ Bolt พัฒนานะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งของผมก็เข้าแล้วครับ พรุ่งนี้ก็หยุดหนึ่งวันพาลูกไปฉีดวัคซีนนะครับ เดี๋ยวจะมีงานไปเชียงรายอยู่กำลังคุยอยู่ครับ ว่าเขาจะเอายังไงราคาเท่าไหร่พรุ่งนี้ เดี๋ยวน่าจะโพสต์ในกลุ่มของ Bolt ดูครับว่าใครจะไป โอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับ